สวัสดีค่ะป้าหลานกินเที่ยววันนี้เข้าครัวแล้วนะคะ วันนี้เมนูของเราจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ จะมีหมูสไลด์สามชั้นนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ แล้วก็ซอส ทาคุมิ แล้วก็งาขาวนะคะ เมนูของเราวันนี้ชื่อเมนูผัดหมูสไลด์สามชั้นหัวหอมนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาหั่นหัวหอมค่ะ
ค่ะ ผักครึ่งก่อนนะคะ เราจะหั่นขวางนะคะ ค่ะหอมเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นตามขวางนะคะ
ค่ะแล้วเรา
ส่วนผสมก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ลงมือทำเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันงานะคะ พอประมาณค่ะ ไม่ใส่เยอะ <coughs> กระทะร้อนก็เอาหมูสามชั้นสไลด์ลงนะคะ หมูสไลด์สามชั้นวันนี้ก็แพ็คหนึ่งนะคะ ผัดให้จนสุกนะคะ ค่ะหมูเราก็สุกแล้วนะคะ และเราก็จะเติม หัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ ช่วงนี้เราต้องกินหัวหอมใหญ่เยอะๆ ป้องกันไข้หวัด กลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ ผัดให้จนสุกนะคะ ค่ะหอมเริ่มสุกแล้วนะคะ หอมมาก จากนั้นเราจะเติมซอส ทาคุมินะคะ ให้กะเอานะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ สำหรับบ้านเราก็กินจืดนิดนึงค่ะ เป็นกับแก้มดีมากเลยนะคะ หอมซอส ทาคุมิออกมา จากนั้นขอใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นิดเดียว จริงๆเพื่อนๆน่ะทำตามได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องปรุงตามเราก็ได้ แต่เราบ้านเราชอบทานทานจืดนิดนึงค่ะ ก็พอดี ดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ แต่เครื่องปรุงมีขายตามตลาดตามท้องตลาดนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่งา งาขาวนะคะ คลุกให้เข้ากัน ค่ะของเราเสร็จแล้วนะคะ ผัดหมูสามชั้นสไลด์ หอมหอมใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ
ใช่ไหม
ค่ะ เมนูหมูสไลด์สามชั้นผัด ผัดหอมใหญ่ของป้าหลานกินเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมก็ง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ก็ฝากคลิปของพวกเราด้วยนะคะ ป้าหลานกินเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ